ที่ครูคลุกเคล้าไปที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับเราเรียกว่า EM แห้งครับหรือภาษาที่เป็นใช้ทั่วๆไปก็คือโบกาฉิครับวันนี้ครูจะมาพาทำโบกาฉินะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ โบกาฉิคืออะไรฟังฟังดูแล้วก็ไม่คุ้นหูนะครับสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรรายใหม่หรือเพิ่งจะทำเกษตรกรรมฝึกหัดในครัวเรือนเอ่อจริงๆแล้วในภาคเกษตรอินทรีย์ รายใหญ่ๆนั้นเขาทำกันมานานแล้วครับ การทำโบกาฉิก็คือการนำเอา EM มาผ่านกระบวนการหมักแห้งนะครับ เอ่อเพื่อให้เขาเกิดการขยายตัวของจุลินทรีย์เพื่อใช้ในการปรับปรุงโครงสร้างของดินนำไปใช้ในภาคเกษตรกรรมครับโดยหลักการก็คือการนำเอาอินทรีย์วัตถุไปหมักกับ EM นะครับเพื่อให้มันดูดซับ EM มาสะสมเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานร่วมกับจุลินทรีย์ตัวอื่นที่อยู่ในดินนะครับเพื่อที่จะ ให้จุลินทรีย์ในดินนั้นปล่อยปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเพื่อให้พืชนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ และอะไรล่ะที่จะช่วยในการเก็บสะสม EM ได้มากนะครับเมื่อก่อนนี้เขาก็จะใช้หญ้าฟางเศษ พืชเศษผักอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสุดท้าย ตามสูตรเนี่ยเขาก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นแกลบซึ่งแกลบเนี่ยสามารถเก็บสะสม EM ได้มากที่สุดดังนั้นวันนี้ครูจะพามาทำนะครับสูตรหมัก EM แห้งนะครับ หรือเราเรียกว่าโบกาฉินี่เองครับมีอะไรบ้างมาดูกันครับครูจะใช้แกลบเอาประมาณประมาณเท่าที่จะใช้นะครับประมาณนี้ก่อนเป็นหนึ่งส่วนนะครับ แกลบหนึ่งส่วน เอ่อจะเป็นแกลบใหม่หรือแกลบเก่าก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ครูใช้แกลบเก่านะแกลบหนึ่งส่วนแล้วก็ผสมกับมูลวัว หนึ่งส่วน นะครับมูลวัวหนึ่งส่วน นั้นสูตรต่างๆเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันกับการหมักมูลวัวอย่างคราวที่แล้วมีเพื่อนๆถามครูว่าเอ่อมันใช่โบกาฉิไหมที่ครูทำไปที่แล้วครูบอกไม่ใช่นะครับสูตรโบกาฉิเดี๋ยวจะมาทำให้ดูก็คือวันนี้แหละครับที่จะมาทำให้ดูนะ อ่ะโอเคนั้น ในมูลวัวเนี่ย มันก็จะบังเอิญมีเศษ ฟางเยอะไปหน่อยเนาะ อันไหนที่เป็นมูลวัวก้อนๆนะครับก็บี้ๆเพื่อที่จะให้เขาเอ่อ กระจายกันอยู่ให้ทั่วนะครับครูจะผสมสองส่วนนี้ก่อนถามว่าทำไมถึงให้ผสมสองส่วนนี้ก่อนเพราะว่าจริงๆมันจะมีอีกส่วนผสมหนึ่งคือรำนะครับแต่รำเนี่ยเวลาถ้าผสมน้ำไปแล้วเนี่ยมันจะจับเป็นก้อนดังนั้นครูจะต้องผสมส่วนนี้ก่อนแล้วค่อยเติมรำอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดูส่วนไหนที่มันเป็นก้อนนะครับก็จับบี้เอาได้บางทีก้อนใหญ่ๆนะก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีการที่จะทำให้มัน เป็นก้อนเล็กๆได้นะครับมีเพื่อนๆถามมาว่าก้อนใหญ่ๆใช้ได้ไหมก้อนใหญ่เนี่ยมันจะไม่กระจายตัวอยู่ใน ส่วนผสมนะครับถ้าก้อนเล็กๆอะโอเคยังพอใช้ได้อยู่เนาะอ่ะ เดี๋ยวผสมนี้ให้ทั่วถึงกันก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเตรียมเตรียมดินเตรียมปุ๋ยไว้สำหรับรองรับการปลูกในฤดูฝนหน้านี้นะครับ ก็ใกล้จะมาแล้วแหละฝน อีกทีหนึ่ง พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราจึงจะเติมความชื้นลงไปก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าขั้นของครูนั้นครูจะเติม อาหารของจุลินทรีย์ภายหลังนะ ความชื้นที่ครูจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็น อันนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่ง อ่ะเตรียมน้ำสิบลิตรนะครับแล้วก็จะใช้กากน้ำตาลส่วนนี้ใช้ ประมาณ ประมาณนะครับประมาณสองช้อนทีนี้ก็จะไม่ใช้ช้อนตวงแล้วแหละก็จะใช้กะเอาประมาณสองช้อนได้แล้วไหม สองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็ละลายกากน้ำตาล ใช้มือนี่แหละครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าที่ก้นมันนะละลายหมดหรือยังนะถ้าเกิดยังมี ลื่นๆอยู่ก็แปลว่ายังไม่หมด โอเคเนาะก็หมดแล้วน้ำก็จะมีสีน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้นะครับจากนั้น ก็จะใช้ EM นะครับ สองฝาอันนี้สองช้อนอันนี้สองฝาอันนี้เป็นหัวเชื้อ EM นะครับหนึ่ง สอง จากนั้นก็จะ รดเพื่อที่จะพรมให้ชื้นระดับหนึ่งก่อนนะครับ ความชื้นที่เราต้องการนำมาหมักเนี่ยเพียง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอย่าให้ถึงกับแฉะเพราะว่าช่วงในการทำงานของของจุลินทรีย์อ่ะมันจะ ไม่ให้แฉะแฉะก็อยู่ไม่ได้เขาพอชื้นๆ พอที่จะเขาจะขยายตัวได้ อ่ะจะลองเทสดู เทสด้วยการกำกำว่ามีน้ำออกจากง่ามมือไหม ไม่มีก็น่าจะพอดีแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวครูเติมอีกสักนิดละกันเผื่อ เผื่อว่าลำจะเข้าไปอีกเนาะ ในสูตร ทำไปพูดไปเหนื่อย <laughs> ในสูตรดั้งเดิมเนี่ยเเขาจะใช้รำหนึ่งส่วนคือทุกอย่างหนึ่งส่วนหมดเลยรำหนึ่งส่วนมูลวัวหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนแต่เดี๋ยวนี้รำเนี่ยราคาแพงมากนะครับกิโลละยี่สิบ สามสิบบาทแล้วแต่อีกแหละครับแล้วแต่ว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีรำมามากมาน้อยแค่ไหน ร้านค้าก็บอกไม่ได้ว่า จะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเราใช้ปริมาณมาก ต้นทุนมันก็สูงนะครับดังนั้นเนี่ย มีอาจารย์ท่านหนึ่งทดสอบ โดยการลดปริมาณของ รำลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ เศษหนึ่งส่วนสี่ ท่านทดลองสามสถานการณ์แล้วก็ลองไปใช้กับพืชผักปรากฏว่าที่เขาใช้รำเศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งส่วนนั้นนะก็ให้ผล ใกล้เคียงหรือเช่นเดียวกับการใช้รำหนึ่งส่วนส่วนการใช้รำเศษหนึ่งส่วนสี่ให้ผลได้น้อยกว่าดังนั้นวันนี้ครูจะไม่ใช้รำถึงหนึ่งส่วนนะครับครูจะใช้รำแค่ครึ่งส่วนนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะเขาจะน้อยกว่าส่วนอื่นประมาณครึ่งหนึ่ง เหตุผลที่ทำไมจะต้องเติมรำทีหลังถ้าเติมลงไปก่อนแล้วเนี่ยพอเราใส่ EM เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นก้อนเลยนี่จากนั้นก็คลุกเคล้าได้แล้ว อีกรอบหนึ่งครับส่วนที่เป็นแกลบก็จะทำหน้าที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับส่วนที่เป็นมูลวัวก็จะทำหน้าที่เป็นจุลินทรีย์และส่วนที่เป็น EM ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวที่จะไปช่วยในการ ทำให้เกิดปฏิกิริยาการย่อยสลายนะครับส่วนนะครับรำข้าวมันจะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์อีกทีหนึ่งเพื่อให้ปริมาณของจุลินทรีย์เนี่ยมีมากขึ้นในในกระบวนการทำโบกาฉิครั้งนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำ ส่วนประกอบส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับบรรจุใส่ถุงเลย ใส่ประมาณสองในสามนะครับเพื่อที่จะให้มีอากาศอยู่ภายในด้วยเพื่อให้มีการขยับตัวเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการมาพลิกถุงไปถุงมานะครับเพื่อให้อากาศเขาได้มีการขยับตัวได้นะ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองถุงแล้วกันนะครับ ก็หาเชือกมัด แล้วก็เอาไปวางไว้ในร่มนะครับไม่ให้โดนแดดแล้วก็ควรจะมีอะไรรองสักนิดนึงเนาะโอเค เพื่อให้ทั้งข้างบนและข้างล่างโปร่ง ครับ วางไว้แนวนอนแบบนี้ ในช่วงสองวันแรกเนี่ยนะครับมันจะเกิดความร้อนภายในนะครับแต่ในช่วงหลังจากนั้นวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยมันก็จะค่อยๆเย็นตัวลงแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้วันที่หกวันที่เจ็ดนะครับแต่ว่าทุกวันก็ต้องมีหน้าที่มาพลิกพลิกถุงนะครับเพื่อที่จะให้ให้มีการเคลื่อนที่ภายในนะครับ ทีนี้เมื่อครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้เลยทีนี้ในขั้นของการนำไปใช้นะครับเมื่อเสร็จแล้ววิธีใช้ก็คืออาศัยธรรมชาติเลยนะครับหนึ่งกำมือต่อหนึ่งตารางเมตรใส่ตรงในพื้นที่ปลูกนะครับหนึ่งกำมือต่อหนึ่งตารางเมตรหรือถ้าเกิดเป็นในกระถางหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งกระถางเป็นเป็นพวกไม้กระถางนะครับหรือถ้าเป็นการลงปลูกก็ หนึ่งกำมือรองก้นหลุม นะแล้วก็ถ้าเป็นไม้ใหญ่หนึ่งปุ้งกี ต่อต้นไม้หนึ่งต้นนะครับเอาจำหลักง่ายๆอย่างนี้นะครับ ใส่ โดยเฉพาะไม้กระถางนะครับใส่ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งครับ การเก็บรักษานะครับเมื่อมันเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะแห้งกว่านี้ก็จะเก็บไว้ในร่มแบบนี้นะครับไม่ให้โดนแดดนะมันจะอยู่ได้หนึ่งปีนะแต่ปกติก็จะไม่ถึงหรอกเพราะใช้ก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนาะถ้าทำน้อยๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อย เพื่อจะได้ไม่พลาดชมสาระดีๆจากช่องครูครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ครูอัพขึ้นมานะครับฝากนิดนึงครับทางด้านบนนี้นะครับเป็นเนื้อหาสาระดีๆจากช่องของครูนะครับอยากรู้เรื่องอะไรติดตามเข้าไปดูได้นะครับส่วนทางด้านล่างเป็นคลิปที่ครูแนะนำไว้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยรูปแบบต่างๆครับคลิปหน้าครูจะพาทำอะไรติดตามครูไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ